ก็ลองดูถ้าใครโหลด ทินเดอร์ แล้วเจอทิ้งฝากบอกปุกด้วยนะคะ ได้แมท บอกหน่อย มาอวดฉันหน่อย ฉันอยากรู้ อะไรเอ่ย อยากโดนกระทิงขวิดบ้าง วาสนากระปุกบ้าง เห็นข่าวแล้วใช่ไหมลูก แม่กลัวหนูทะเลาะกัน มันเป็นงานนะ อะไรอย่างงี้ค่ะ คนถามเยอะมากเลยว่าเลิกกันหรือเปล่า เอาจริงๆ แล้วก็มีคนส่งให้ดูเยอะมากว่า เฮ้ย ทำไมแฟนเราถึงไปเล่น ทินเดอร์ เอาจริงๆปะตกใจนะ ตกใจนะ ที่ที่เห็นคนแบบว่าส่งมาให้เยอะขนาดนี้ ด้วยความเป็นห่วงหรือว่าอยากให้อะไร <laughs> ฮะหรือ อ่ะ หรือเขาแบบเออหวังให้เราตอบว่าเลิกกันแล้วค่ะ เขาจะไปโหลดแล้วเขาก็จะได้ไปแบบ เนาะ ยังไม่ได้เลิกกันนะคะทุกคน โอเค มันเป็นงานของเขา ซึ่ง เราเองก็ยังไม่รู้ว่าสรุปเขาโหลดจริงหรือเปล่า หรือมันเป็นแค่งาน อันนี้ก็ก็ลองดูถ้าใครโหลด ทินเดอร์ แล้วเจอทิ้งฝากบอกปุกด้วยนะคะ เขาบอกค่ะว่าเป็นงาน เขาบอกว่าต้องทำนะ แต่เราก็ยังไม่รู้ไงว่า ไอ้นั้นน่ะ มันเป็นแค่รูปที่เขาทำกราฟิกขึ้นมา หรือมันเป็นรูปที่เขาสมัคร ทินเดอร์ จริงๆ หรือว่าเขามีแอปจริงๆ ก็เลยฝากบอกทุกคนด้วย ถ้าใครเจอกระทิงที่ไหนได้แมท บอกหน่อย มาอวดฉันหน่อย ฉันอยากรู้
แต่ตอนนี้มีหลังบ้านมาบอกไหมว่ากระทิงแมทอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่มี แต่เห็นใน โอ้โห ในคอมเมนต์สนั่นมาก อะไรเอ่ย อยากโดนกระทิงขวิดบ้าง วาสนากระปุกบ้าง หรือก็อะไรนะ เขาเลิกกันแล้วใช่ไหม หรือไม่ก็คนมีแฟนเขาไม่เล่นกันนะพี่ เออ หรือแบบว่าใครแมทแล้วบอกหน่อย
เคยคิดไหมว่ากระทิงจะคิวยาวขนาดนี้
ไม่เคยคิดเพราะว่าคิวเราก็น่าจะยาวเหมือนกัน วาสนากระทิงเหมือนกัน
ไม่ยอมนะไม่ยอมเราจะเล่นด้วยไหมเราจะเล่นด้วยไหม
เดี๋ยวรอดูก่อน ถ้ามีคนบอกว่าปัดเจอกระทิง เดี๋ยวเจอกระปุกบ้างค่ะ เนาะ
พอตอนที่บอกว่าเฮ้ยมีคนติดต่อให้เขาทำงานตรงเนี้ยตอนแรกแบบมีเอ๊ะมันจะดีไหมนะมันอะไรไหมนะอะไร
เอาจริงๆปะ ไม่รู้มาก่อน คือรู้จักเขาว่าเขาอะได้งานของ ทินเดอร์ นะ แต่ไอที่นางให้อะมันเป็นกระเป๋า เขาบอกว่าเขาโปรโมทกระเป๋า ของ ทินเดอร์ ไอเราก็ซื่อไง เราไปเข้าใจว่ามีแบรนด์กระเป๋าแบรนด์ใหม่ขึ้นมา ชื่อว่าแบรนด์ ทินเดอร์ มารู้อีกทีคือลงรูปแอป ทินเดอร์ แล้วมีติ๊กถูก
เออใช่
รู้ความทุกคนค่ะ อันนี้เรื่องจริง จนผู้จัดการกระทิงโทรมาบอกว่า กระปุก เห็นข่าวแล้วใช่ไหมลูก แม่กลัวหนูทะเลาะกัน มันเป็นงานนะ <laughs> อะไรอย่างงี้ค่ะ
แต่เจ้าตัวเขามีมีมาบอกเราไหมอ่ะพอผู้จัดการเขาโทรมาเคลียร์แล้วตัวเจ้าตัวเขายังไง
ไม่มีเจ้าตัวก็ยังบอกว่าเป็นกระเป๋า ทินเดอร์ อยู่
เฮ้ยมันยังไงเนี่ย
มันเป็นยังไงเอ่ย ถ้าใครเจอกระทิงอย่าลืมนะคะ ทักมาบอกด้วย
แต่ลึกๆลึกๆมันมีภูมิใจไหม
ก็ภูมิใจนะ ภูมิใจที่ทุกคนบอกว่าเป็นวาสนากระปุกอะไรอย่างเงี้ย ที่ทุกคนบอกว่าเออ อยากโดนกระทิงขวิดอะไรอย่างเงี้ย เออโอเคชอบ
คิว เออ คิวเขายังยาวอยู่เลยนะเธอ ไม่ลดเลยนะ
ต่อแถวค่ะทุกคน
คือคิวแรกยังไม่ขยับ
ยังไม่ขยับ แต่ถ้าใครเจอกระทิงใน ทินเดอร์ ที่ไหน บอกด้วย
ว่าบ้านแตกแน่นอน
บ้านแตกแน่นอน คิวอาจจะเด้งเลย
เวลาที่มันมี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 แบบเนี้ย มีคนเข้ามาหาเขาเยอะๆก็ปลุกรับมือยังไงอะเพราะว่าแต่ละคนเข้ามาในหลายรูปแบบอะเนาะ
ค่ะ เอาจริงๆก็เหมือนเคยคุยกันเรื่องนี้ด้วย เพราะว่าเคยคุยกันว่ามันเป็นเพราะว่าเราทำงานเหมือนกัน เราเข้าใจ แล้วด้วยความที่เขาเป็นพระเอกอ่ะ มันต้องมีคู่จิ้น มีอะไรใดๆ แล้วบางทีอ่ะ ปุกอ่ะเป็นคนแบบไม่อยากจะไปออกตัวว่าเป็นคนรักมาก หรือไปหึงหึงหวงเขามาก เพราะบางทีคนกำลังจะอินเขากับนางเอกอ่ะเนาะ แล้วเราไปแบบอาจีอาจารย์อะไรอย่างเงี้ย เราเกรงใจ เออ ซึ่งซึ่งเขาก็เป็นเหมือนกัน คือบทเราบางทีมันก็แบบ อืมซูซ่าเหมือนกันเนาะ คือเขาก็เลยแบบว่าเขาเลือกที่จะไม่ดูของเรา
ที่บอกเขาไม่เคยดู
เขาไม่เคยดูของหนูค่ะ
ไม่เคยดูซีรีส์เราเลย
ไม่เคยเลยสักเรื่อง เขาบอกว่าเขาดูไม่ได้ เขาไม่ว่าที่เราไปเล่นบทใดๆ แต่เขาไม่ดู แต่ละครเขาออน เขาบังคับให้เราไปนั่งดูกับเขา เราถามว่าเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
เคยคิดไหมว่าอยากแบบสลับกันอะไรอย่างเงี้ยเออทำไมเธอไม่ดูของฉันล่ะ
เขาบอกว่าเขารับไม่ได้ของเรามันแซ่บเกิน
เดี๋ยวนะของเขาบางทีก็ไม่ธรรมดาของเราบางทียังแบบ
อืม ใช่ ของเขาก็ไม่ธรรมดา เราเขาไม่เคยบอกก่อนนะว่า วันนี้จะมีซีนนี้ซีนนี้หรือว่าเนี่ยวันนี้ไปถ่ายซีนแบบนี้วันนี้ไม่มี เราก็ไปเห็นหน้าจอพร้อมทุกคนนั่นแหละค่ะ
ไม่แต่กระปุกเก่งนะคือเก่งคือที่ที่พี่บอกเขาพี่รู้สึกว่าบางทีการรับมืออะไรแบบเนี้ยมันยากนะเพราะว่าการที่เราเป็นพระเอกแล้วเราอยู่ตรงเนี้ยการโจมตีอ่ะมันเยอะอ่ะโอ้
จริงเหรอ จริงเหรอหนูหนูปกติอะหนูชินแล้วว่าหนูหนู
เคยไหมมีมีมีไหมที่แบบ เครซี่เขามากๆแล้วมาโจมตีเรา
ไม่มีนะไม่มีนะแต่ต้องขอบคุณเขาด้วยคือเขาเขาวางภาพให้เราดีด้วยเหมือนกันเขาเขาไม่ได้ปิดเราเขาไม่ได้หลบซ่อนเราเขาบอกทุกคนตลอดว่าเราเป็นแฟนแต่ว่าเขาอะเป็นคนชอบให้พื้นที่ส่วนตัวของคู่เรา มากอืมเขาเลยจะไม่ชอบลงรูปหนูเองก็ไม่ชอบลงรูปอืมอยากให้แบบงานเขามันไปได้ด้วยดีมากกว่าเพราะเขาบอกอยู่แล้วว่าเขาอันนี้คือเรื่องจริงนะก็ทีบอกว่าคือแบบว่าไม่ต้องเอาตัวเองไปเทียบกับใครเขาให้เราอะอยู่นี่อยู่แล้วก็เลยแบบ ก็เลยไม่เคยแบบ บ้าบอเลยอะไรอย่างงี้ ค่ะ
เอามงลงเธอไปแล้ว
<laughs>
แต่ว่าคือไม่ได้เป็นผู้หญิงที่ ผู้หญิงบางคนเขาจะมีแบบ
ไม่เลยถามกระทิงได้ไม่เลย ส่วนมากจะสนิทกับนางเอกของ กระทิงด้วยซ้ำอ่ะอืม ใช่ ไม่มีหึงค่ะ
แต่ถ้า
แต่ถ้าเจอกระทิงใน ทินเดอร์ ทุกคน ดี เอ็ม มาบอกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ